เรื่องเล่าประกันภัย บทเรียนจากความประมาท พงษ์เป็นชายหนุ่มวัย 35 ที่มั่นใจในฝีมือการขับรถของตัวเอง เขาขับรถมานานกว่า 10 ปี โดยไม่เคยมีประวัติชน หรือทำผิดกฎจราจร ทุกครั้งที่มีคนพูดถึงการทำประกันรถยนต์ พงษ์มักจะหัวเราะและบอกว่า ขับดีแบบฉันไม่ต้องเสียเงินให้ประกันหรอก เสียดายเงินเปล่าๆ วันหนึ่ง ขณะที่พงษ์ขับรถกลับบ้านหลังเลิกงาน บนถนนที่เขาคุ้นเคยดี ฟ้าเริ่มมืดครึ้ม ถนนลื่นและมีน้ำขังอยู่บางจุด ในขณะเดียวกัน มีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งเปลี่ยนเลนกระทันหัน พงษ์เบรกไม่ทัน รถของเขาชนจักรยานจนล้ม คนขี่บาดเจ็บสาหัส ความเสียหายครั้งนี้กลายเป็นฝันร้ายของพงษ์เมื่อคู่กรณีต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลนานหลายเดือน ค่าใช้จ่ายทั้งหมด รวมถึงค่าซ่อมรถจักรยานยนต์ และค่าชดเชยรายได้ที่คู่กรณีขาดหายไป รวมแล้วเกือบ 1 ล้านบาท พงษ์ที่ไม่มีประกันรถยนต์ต้องจ่ายทั้งหมดด้วยตัวเอง สิ่งที่เลวร้ายกว่าคือ พงษ์ต้องขายทรัพย์สินทั้งหมด ทั้งบ้าน ทั้งรถ และเกือบต้องกู้เงินเพิ่มเพื่อจ่ายค่าเสียหาย แม้เขาจะยอมขอโทษและรับผิดทุกอย่าง แต่คำพูดเดิมของเขาที่พูดว่า ขับดีไม่ต้องมีประกัน กลับมาหลอกหลอนเขาในทุกคืน หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น พงษ์เริ่มเข้าใจว่าความผิดพลาดไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสามารถของเราเสมอไป บางครั้งความประมาทของคนอื่น หรือเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงก็สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ทันที ถ้าผมทำประกันไว้ อย่างน้อยมันก็คงช่วยแบ่งเบาภาระได้มากกว่านี้ พงษ์พูดกับตัวเองซ้ำไปซ้ำมา การทำประกันรถยนต์ไม่ใช่เพียงเรื่องของความคุ้มครองตัวเอง แต่ยังช่วยปกป้องเราจากสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันในอนาคต แม้เราจะมั่นใจว่าขับรถดีแค่ไหนก็ตาม แต่บนถนนอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอ จะดีกว่าไหมคะ ถ้าเราเตรียมตัวไว้ให้พร้อม ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินแก้ ใครที่กำลังมองหาประกันอยู่ และต้องการตัวแทนมืออาชีพดูแล ติดต่อครูเอ๋วัชราวลี เอกเอ๋ประกันภัย